สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับนี่เลยนะคะ ผักโขมค่ะ ผักโขมกินทุกวันได้ไหมอ่ะ ห้ามกินคู่กับอะไร กินดิบได้หรือเปล่านะคะ ที่นี่มีคำตอบนะ หลายๆท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ ในเรื่องของผักโขมค่ะ ที่เฮานะคะเก็บกินนะคะกับลวกกับป่นไปหนึ่งนะคะ ใส่ผักใส่ปูใส่ปลานะคะก็ว่าไปค่ะ แล้วแต่ผู้มักนะคะนี่ดอกก็สวยด้วยนะคะ แต่ว่านะคะทราบกันหรือไม่นะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของผักโขมนะคะ อืมนะจากเมนูนะคะนอกจากประโยชน์ในการทำอาหารของผักโขมแล้วนะ ยังเป็นพืชที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณนะคะรักษาและก็ป้องกันโรคบางชนิดด้วยนะคะ นั่นคือมะเร็ง รวมไปถึงเบาหวาน รวมไปถึงความดันโลหิตสูง เลือดจาง โอ้บ่แม่น โลหิตจางด้วยนะคะ แล้วก็ลดระดับในคอเลสเตอรอลนะคะ ทว่าข้อมูลจากการศึกษาโน่นนั่นนี่ต่างๆนานานะคะ ผักโขมที่มีสรรพคุณทางยาค่ะ รักษาโรคได้จริงหรือนะคะ ก็น่าจะจริงนะ ใช่ไหม เชื่อไหมว่าสมัยก่อนเนี้ยนะคะ ผู้เฒ่า สมัยก่อน เขาชอบกินผักโขมนะคะ ผักขม ผักโหม ผักโขม หรือผักขมนะคะ ผักโขม หรือผักขมนะ ใช่ไหม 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 มันก็มีหลากหลายชนิดนะ ที่ผักที่เราคุ้นเคยนะคะ จากการ์ตูนป๊อปอายนะบอกนะคะ ใช่ไหม ชนิดเดียวกันไหม ผักโขม ผักขมนะคะ รสชาติเนี่ย สรรพคุณมีประโยชน์นะ มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่นะคะ ใช่แล้วนะคะ ข้อสงสัยของผักโขมนะคะ หรือผักขมค่ะ ก็จะมีรสชาติ รสชาติไง จืดๆไหมนะคะ นี่ดอกเขาสวยค่ะ ไม่รู้สิ เราชอบมองดอกเขานะคะ หลายคนอาจคิดว่าผักโขมหรือผักขมที่มีรสชาติขม เพราะว่าบอกว่าชื่อนะคะ ชื่อบอกว่าขม แต่จริงๆแล้วนะคะ เป็นรสชาติที่จืดนะคะ ไม่มีรสชาติเลยก็ว่าได้นะคะ กับมีรสชาติที่เนี่ยออกหวานนิดๆซะด้วยซ้ำนะคะ ทานง่ายค่ะ แล้วก็เป็นยาระบายได้ดีด้วยนะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ แต่ว่านี่เป็นผักขมบ้านเฮานะคะ ผักขมบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ใช่ปุ๋ยเล้งนะ ผักขมบ้านเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า นะ ก็มีประโยชน์ตามบ้านเราอะเนาะ ใช่ไหมนะคะ ผักขมบ้านเฮาเนาะ บ้านผักขม ผักโขมจะขึ้นอยู่ทั่วไปตามแหล่งธรรมชาติ เช่น นี่ก็ไปถ่ายอยู่ตามป่าละเมาะเห็นไหม เห็นตั๊กแตนไหม เนี่ยมีตั๊กแตนด้วยนะคะ สองตัว เราก็ไปนั่งถ่ายผักโขมนะคะ เราก็ไปนั่งมองดอกผักโขม สรุปแล้วคือคลิปนี้ไม่ได้มีสาระอีหยังเลยนี่ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะ หาสาระอะไรไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เนี่ยนี่เราก็ไปนั่งมองตั๊กแตนนะคะ เออนะ ตั๊กแตนที่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ผักโขมนะคะ แต่ยังเป็นผักโขมอยู่ค่ะ เอาไปทำเยอะแยะมากมายนะคะ หนึ่งเสปลาค่ะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ หนึ่งเสปลานะคะ มีหน้าล่ะนะคะ คือมันสามารถต้าน ในเรื่องของได้นะคะ โรคได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็เลยนะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเฉพาะเพิ่นแข็งแรงบ่ได้ไปหาหมอหาหมอเที่ยนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของผักโขมนะคะ ช่วยบำรุงกำลังนะ ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดนะคะ จึงช่วย ในการชะลอวัยแล้วก็ความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ ช่วยส่งเสริมสร้างคอลลาเจนด้วยนะ ประโยชน์ของผักโขมก็มีหลากหลายชนิดนะ ไม่ใช่หลากหลายชนิด <laughs> หลากหลายประโยชน์เนี่ย ตั้ง สี่สิบเอ็ด ข้อเลยนะทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ นี่ผักบ้านเรา จริงๆแล้วผักบ้านเราก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ช่วย อ่า นี่ป่าเราก็ไปนั่งถ่ายนะคะ เขาจะมี อ่า ต้นสูงๆด้วยนะคะ เราก็ไปนั่งนี่เห็นไหมตั๊กแตนนะคะ ไปนั่งมองตั๊กแตนค่ะ สีขาวๆ ดอกสีขาวๆก็จะเป็น จำปีป่านะคะ สามปีป่าเป็นสันดอกสีขาวนะคะ อยู่ตามป่าตามเขานะคะ พอหมอกลงไปนั่งดูหมอกนะ เอาจริงๆเราก็ไปนั่งมองหมอกนั่นแหละนะคะ มองไปมองมาก็เจอนี่เลยนะคะ ในเรื่องของผักโขมนะคะ ก็เลยนะคะ หยิบยกมาเล่าเนี่ยพอสังเขปนะคะ จริงๆเราเล่าไปเยอะแยะมากมายแล้วนะในเรื่องของผักโขมเนี่ยนะคะ เอาแบบไร้สาระบ้างแล้วกันนะคะ นี่ดอกเขาสวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย ใครเคยเห็นบ้างแล้วเอามาทำอะไรบ้างนะคะ กับผักโขมมาสาระน่ารู้ที่มีโปรตีนสูงนะคะ กรด อะมิโนด้วยนะจ๊ะ นี่คือสาระจากผักโขม